กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับผมนะยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่เกม FC Online ครับผมนะวันนี้อยู่กับสายฟรี full team ครับสายฟรี full team ของเราครับผมนะหรือว่าสายฟรี X Leverkusen ของเราทุกคนครับผมนะวันนี้ครับผมนะเดี๋ยวจะมีการเสริมทัพนิดหน่อยไม่นิดหน่อยทุกคนครับตัวที่ผมมองไว้เนี่ยจะเป็นตัวหลักๆ อย่างเช่นชาบอมกึนนะครับแล้วก็คลิปที่แล้วเนี่ยผมมีการเปิดทางด้านของแกรนิชชาก้ามาเล่นนะครับปรากฏว่าเฮ้ยตัวเนี้ยเล่นดีมาก นะครับถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ผมก็อยากจะซื้อมาเสริมอยู่นะ เพราะราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6-7 หมื่นเท่านั้นครับผมนะ stat เริ่มเนี่ย118 คือแบบอุ้ยดีมากด้วยนะสำหรับชาก้าปีนี้นะครับ แล้วก็คลิปนี้คือเสียงจะแปลกๆหน่อยเพราะว่าผมเพิ่งตื่นนะครับตื่นได้ไม่ถึงชั่วโมงทุกคนครับ นั่งดูเชลซีเจอกับกลาสโกเซลติกนะมันเป็นบอลกระชับมิตรทุกคนคือแบบไอ้เชี่ยฟอร์มแบบเละเทะคุณผู้ชมอันนี้คือเพิ่งจบครึ่งแรกนะ ตอนแรกผมคิดว่าดูจบเดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปอะไรเงี้ยนะครับแต่คิดไปคิดมาโอ้โหพักครึ่งปุ๊บผมอัดเลยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวดูจบนะกลัวเสียอารมณ์นะครับคุณผู้ชมก็แบบดูจบก็ไปนอนดีกว่าอะไรเงี้ยทุกคน ผมได้นอนประมาณ 2-3 ชั่วโมงเพื่อตื่นมาดูนะ โอ้โหแต่แบบดูฟอร์มละนะครับเสียของสุดๆนะอ่ะเดี๋ยวรับการ์ดใบนี้มาก่อนครับผมนะเหมือนจะมีการ์ดสำคัญสำคัญอีกนะเดี๋ยวไปดูฮะว่ามีการ์ดอะไรบ้างอันที่จริงถ้าเป็นไปได้ผมอยากนั่ง stream สดตอนนี้ด้วยซ้ำนะจะได้แบบนั่งบ่นหน่อยนะเรื่องแบบฟอร์มนะฮะคุณผู้ชมครับใช้อยู่ที่มันเป็นกระชับมิตรอะ แต่คือแบบบอลแม่งไม่มีทรงคุณผู้ชมครับใครที่แบบตื่นมาก็ไปนอนซะนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะหลักๆจะมีตัวนี้ครับผมนะผมเล่นขึ้น Challenger น่าจะครบทุก ID แล้วนะครับณปัจจุบันนะครับมาเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยฮะผม on มาแค่ประมาณสัปดาห์หนึ่ง นะครับไม่น่าเกินนี้ด้วยครับเพราะด้วยความที่แบบคลิปที่แล้วเราเพิ่ง on ไปครับผมนะแต่คลิปนี้เราอยากจะเสริมทางด้านของชาบอมกลืนไอคอน แล้วคือราคาไม่แรงด้วยนะประมาณ170,000 180,000ผมคิดว่าน่าจะต้องเสริมก่อนด้วยนะสำหรับชาบอมกลืนนะครับมานะครับแล้วก็เดี๋ยวรับตังมาครับมีการ์ดใบนี้นะเป็นการ์ด106นะครับมาดูตังค์ครับผมนะอย่างที่บอกครับ on ประมาณ 7-8 วันไม่เกินนี้นะครับมาดูว่าตังค์เท่าไหร่เอ้ยอันที่จริงมีตังค์จากคลิปที่แล้วเดี๋ยวไปรับกันผมลืมเลยคุณผู้ชมครับ เอามาเดี๋ยวเปิดก่อนแล้วกันครับ150 ใบนะครับขออัดคลิปก่อนเดี๋ยวไปนั่งดูต่อนะคุณผู้ชม ไม่งั้นคือไปนอนแน่ๆครับดูจากฟอร์มอ่ะคือตอนที่จบครึ่งแรกเนี่ยโดน2เม็ด นะครับแล้วคือดูจากฟอร์มถ้าเกิดมาเล่นแบบเนี้ยครึ่งหลังเนี่ยผมว่าไม่มี 3-4-0 นะครับคือแบบโอ้โห มาเลสกาจับทางด้านของอันนี้คือบ่นนะคุณผู้ชมใครไม่ชอบหรือไม่ได้เชียร์เชลซีขออภัยด้วยครับขอบ่นนิดนึงนะมาเลสกาจับทางด้านของริสเจมไปยืนเป็นตัว inverted fullback โอ้โหบอกได้เลยว่าเสียของสุดๆนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วคือขนาดเจอเซลติกขนาดนี้นะ แม่งเดี๋ยวไปเจอทางด้านของมาดริดไปเจอซิตี้เนี่ยยับนะครับคุณผู้ชมครับเอามา บ่นพอหอมปากหอมคอแล้วกันคุณครับเฮ้ยเงินเริ่มต้น140,000คุณ อย่างเงี้ยอาจจะได้เสริมเลยก็ได้ครับเพราะว่าผมมีตังค์ในตลาดที่ยังไม่ได้รับด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเริ่มต้นเนี่ย146999เลขสวยเลยครับนี่ครับผมนะคลิปที่แล้วเราเปิดได้ทางด้านของริสบันเน่นไปใช่ไหมทุกคนครับมีดรอกิสมีกราเฟนแบกนะครับมาเดี๋ยวเรารับตังค์เลยทุกคนครับเบ็ดเสร็จ 26,900M คุณผู้ชมครับรับมาเลยดูตังค์ครับ 183,000 โอ้โหเกือบ140,000ด้วยครับอันที่จริงอย่างที่ผมบอกนะฮะเราน่าจะเสริมได้แล้วด้วยนะฮะสำหรับตัวชาบมกลืนครับชาบมกลืนตัวนี้เลยทุกคนครับ188โอ้โหแรงจังเลยอะ ตอนที่ผมก่อนอัดคลิปเนี่ยเห็นประมาณ170,000กว่า179,000มั้งนะครับ ขออนุญาตตั้งรับได้ไหมทุกคนทั้งนั้นอ่ะ180,000ถ้วนแล้วกันคุณผู้ชมครับในระหว่างที่ผมอัดคลิปนะถ้าเกิดว่าแบบไปขายนักเตะอะไรเดี๋ยวค่อยมาเสริมนะครับ ตั้งรับไปก่อนนะอันนี้อย่างที่ผมบอกนะโอ้ตีสี่เดี๋ยวดูกันนะฮะว่าจะมีคนขายให้หรือเปล่านะครับ146ใบนะครับสำหรับเซตแรกของเรานะครับผมติ๊กไอ้พวกการ์ดหลักๆเนี่ยออกหมดแล้วนะคิดว่าน่าจะไม่มีตกหล่นไอ้พวกลุ้นบวก5ไอ้พวกการันตีเนี่ยเดี๋ยวมาเปิดเป็นเซตที่2ทุกคนครับมาครับ146ใบครับผมไปเลยครับคุณผู้ชมอย่าคาดหวังอะไรเยอะนะทุกคนครับด้วยความที่ซีรีส์เราเนี่ยเป็นสายฟรีแบบสายฟรี 100% นะครับเราแบบไม่เติมแม้แต่บาทเดียวครับเพราะฉะนั้นก็นี่คือคอนเซ็ปต์นะการ์ดมันก็อาจจะแบบไม่ได้มีไอ้พวกลุ้นบวก8ลุ้นอะไรเงี้ยมันจะมีแค่การ์ดที่เรา on มาจากกิจกรรมสายฟรีหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ตามนั้นด้วยครับ116ใบ โอเคหลักพันอยู่ครับ ปิ้งมาเป็นบวก513โอ้โห หลุดมาใบหนึ่งครับคุณผู้ชมครับแต่ก็โอเคนะฮะ 8,000 ไม่ได้แย่คุณผู้ชม นะครับมีแฟรงค์รายการ 2,000 มีเอ้ยลาอูด้วยนะครับหลักพันถือว่ามีเยอะอยู่ด้วยนะครับ1 2 3 4 5 6 ใบครับที่เหลือก็จะเป็นไอ้พวกการันตีบวก5แล้วก็ลุ้นบวก5ด้วยครับมีใบนี้ที่ผมไม่ได้ติ๊กไม่เป็นไรนะครับมาครับเซตที่2เนี่ยผมเปิดในพวกเซตนี้เลยครับเดี๋ยวเซตที่3นะครับเราจะมาเปิดใบนี้แบบโดดๆนะครับมาทุกคน สายฟรีต้องอยู่รอด let's go อันที่จริงไอ้ตัวไอคอนเนี่ยผมขอแบบชาบมคืนเลยก็ได้นะคุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องซื้อนะครับโอ้โหไม่ไฟครับ CC บวก5ครับผมนะเป็นมูเซียล่าเหรอมุสเลล่าสินะครับ ตัวนี้ 6,000 นะครับมีอุ้ยมิลาสกินเนี่ยครับ 5,000 ไวนาดุม 3,000 มีเกปา 1,100 ครับอ่ะหลักๆประมาณนี้ครับอันที่จริงก็ได้อยู่ฮะประมาณ 20,000 30,000 นะครับไอ้พวกการ์ดฟรีรวมๆกันก็ถือว่าได้อยู่นะครับใบสุดท้ายทุกคนครับเหมือนบอลจะเริ่มเตะแล้วนะเดี๋ยวผมเปิดไปนี้เสร็จเดี๋ยวผมไปนั่งดูบอลก่อนทุกคนเดี๋ยวยังไงบอลจบเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ106ครับก่อนไปดูบอลถ้าเป็นไม่ได้ขอชาบอมกึนเปิดมาปุ๊บเกาหลีมาทุกอย่างจบ นะครับใบนี้จากกิจกรรม Challenger นะไม่ใช่กิจกรรมครับต้องบอกว่าแหล่ง Challenger ครับไต่เรียบร้อยฮะสำหรับไอดีนี้ มาดูครับเกาหลีไม่เกาหลี คุณผู้ชม โอ้โหฝรั่งเศส ปีแลสเหรอ ปีแลสปะ 18,000โอ้โหอย่างนี้น่าจะเกลืออยู่นะเนี่ย นะครับใบนี้ขั้นต่ำมันเท่าไหร่อ่ะ112เหรอใช่ไหม แต่ก็นั่นแหละครับ 18,000ครับผมนะโรแบร์ปีแรดครับผลประกอบการของคลิปนี้ประมาณนี้ด้วยครับปีแรดขายออกเลยทุกคนเผลอๆผมว่า 20,000 ถ้วนเนี่ยผมว่าได้นะครับเอามา 20,000 ครับ วันนี้น่าจะได้ประมาณกลมๆนะฮะอาจจะประมาณสัก 50,000 ผมคิดว่าได้อยู่นะครับสำหรับวันนี้สำหรับการ์ดฟรีนะทุกคนครับ7วันผมว่าไม่แย่นะ ครับอันนี้ 8,500M ไปคุณผู้ชม นะครับมีมิลานสกินเนียนะครับเอาสักประมาณ5,200แล้วนะครับไม่ได้สูงไม่ได้ต่ำที่จริงขายออกนะ ครับมูสเรล่าโอเคต้องต่ำกับเพื่อนแล้วครับ
A few moments later.
มาครับผมเพิ่งดูบอลจบไปเมื่อกี้นะครับก็4เม็ดเต็มๆนะครับคุณผู้ชม ได้ตีไข่แตกจากคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูก็ได้จากลูกจุดโทษนะครับก็นั่นแหละฮะทุกคนนะครับ 4-1 นี่กูตื่นมาทำไมวะเนี่ยเอามานะครับมาดูกันที่ผมนะผมตั้งรับทางด้านของชาบอมคืนละเรียบร้อยครับตัวหลักๆเนี่ยผมคิดว่าขายออกเว้ยแต่นะตอนเนี้ยนะครับตี 5เดี๋ยวเราค่อยไปรับกันคลิปหน้าก็ได้ครับผมนะผมไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนอะไรนะครับมาทุกคนครับชาบอมคืนครับผมนะ 188,000 M นะครับอันที่จริงรู้สึกว่าก็แรงนิดนึงนะสำหรับชาบอมคืนเนี่ยได้สักประมาณ 170,000น่าจะดีแต่ก็อย่างที่บอกครับมันก็ประมาณนี้เลยฮะสำหรับราคานะ 160,000ถึงประมาณ 190,000นะครับ188นะครับคือราคาที่ผมได้นะครับเดี๋ยวเอาชาบงกลืนมาลงสู่สนามกันนะครับผมนะชาตัวเก่า CC เนี่ยผมขายเรียบร้อยแล้วนะครับขายได้ 20,000 ก็ตามนั้นเลยครับ FP ของเราอยู่ที่260 แบบเป๊ะๆนะครับถ้าเรา drop ชาก้าลงแล้วก็ใช้โทนี่โค้ดที่เรามีเนี่ยนะครับ FP เราจะเหลือๆเลยทุกคนครับเนี่ยเราจะสามารถเสริมซอนได้เสริมอะไรได้นะครับแล้วก็แวนเดลเนี่ยถ้าเกิดว่าจะขยับตอนนี้ก็คงจะไม่ได้ทุกคนเพราะแวนเดล FP มัน26ใช่ไหม ถ้างั้นอาจจะต้องมาใช้ไอ้พวกกิลมาโดด้วยนะครับกิลมาโดตัว 300,000นะแล้วค่อยขยับไปตัวอื่นได้น่าจะประมาณนั้นนะครับเพราะกิลมาโดเนี่ย FP แค่10 16 17นะครับไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับแต่กับว่าเป็นบวก8ก็น่าจะเล่นได้นะสำหรับตัวนั้นประมาณนี้ทุกคนครับตอนแรกก็คาดหวังว่าจะได้เสริมมากกว่านี้นะแต่ผมดูเวลาทุกคนครับตี 5ทุกคนใครจะแบบมานั่งเล่นเนาะคือส่วนน้อยอะที่จะมานั่งเล่นตี 5ก็คือคนตื่นเช้าหรือว่าคนยังไม่ได้นอนนะครับคือเวลาปกติก็คงจะไม่ใช่เวลานี้นะทุกคนครับหลักๆที่ผมจะเสริมอาจจะต้องเลือกสักตัวว่ะทุกคนครับถ้างั้นชาก้าอาจจะต้องตัดไปก่อนนะแต่ที่จริงผมชอบนะใครทำเลเบอร์เนี่ยผมแนะนำนะกรานิชาก้าคือเก่งมากนะครับติ๊กออกไปก่อนครับแล้วก็แวนเดลทุกคนครับอาจจะต้องตัดใจแล้วก็มาใช้กิลมอโดปีนี้ นะครับ21 UCL นะครับถ้าเกิดว่าได้ในราคาสัก 200,000 25,000 26,000เนี่ยอาจจะดีนะ 300,000 ผมคิดว่ามันแรงไปทุกคนครับ 300,000 มันแรงมากอ่ะ มัน114อ่ะทุกคนนะ ครับถ้าเกิดว่าได้สัก 200,000 หรือตั้งต่ำได้เนี่ยจะดีมากๆนะครับที่เหลือก็ประมาณนี้ครับที่เหลือก็จะเป็นตัวอัปเกรดแล้วนะครับอย่างโทนี่โครสเนี่ยเราใช้บวก5ใช่ไหมครับตัวนี้จะเป็นบวก6นะครับซอนอย่างเงี้ยนะครับเราใช้ PCC ก็ขยับมาเป็นตัว Hard Work ได้แล้วก็จะมีเอเมเรชานครับที่ผมจะซื้อเป็นตัวหลักนะครับแล้วก็ใช้พวกโทนี่โค้ดบวก6บวก5เนี่ยเป็นตัวสำรองไปก่อนนะครับมีชาบงกึนครับที่เพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆครับเดี๋ยวติ๊กออกนะครับมีกิมาโดใช่ไหมอย่างที่ผมบอกครับที่เหลือเนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่นอัปเกรดแล้วนะครับเดียบี้ครับบวก8โอ้โหแต่อีกนานครับผมบอกเลยก่อนจะได้เซตนี้ครบอ่ะ แล้วก็ชาเนี่ยผมมองไว้เป็นตัว CC นะครับ LN มันก็เก่งแหละแต่ LN เหมือนราคามันขึ้นช่วงนี้ถ้าเกิดว่าจะเอาราคา LN ก็เดี๋ยวอาจจะมาเป็นตัว CC เลยแล้วกันนะครับโอ้แต่อย่างที่บอกครับยาวๆฮะคอนเทนต์ของเราครับนี่ฮะ 750,000 M ฮะสำหรับชา LN นะครับสำหรับใครที่ชอบซีรีส์สายฟรีของเราก็ผมจะบอกได้เลยว่าได้ดูกันยาวๆครับขั้นต่ำเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอีกหลายเดือนทุกคนครับอย่างที่ผมบอกไปทุกคนครับเราจะไม่เติมแม้แต่บาทเดียวสำหรับซีรีส์นี้ทุกคนครับไปยังไงก็เดี๋ยวไปลองกันนะผมนะสำหรับชาบงกึนครับเดี๋ยวดู stat ก่อนแล้วกันครับถ้าเกิดว่าเลเวล5เนี่ย ประมาณนี้เลยครับ stat ถือว่าโกงเหมือนกันนะครับน่าจะเก่งกว่า CC ค่อนข้างเยอะอยู่ยังไงก็เดี๋ยวไปลองกันครับว่าจะเข้าไม้เข้ามือหรือเปล่านะครับชอบใจฝากกดไลค์กดติดตาม channel NagsTV ด้วยนะครับผมนะยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับผมนะยังไงฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกันครับสำหรับซีรีส์สายฟรีแล้วก็ซีรีส์อื่นใน channel ด้วยนะครับก่อนไปครับผมนะฝาก live stream สดด้วยครับผมนะ stream แทบทุกวันเวลาประมาณ 1-2 ทุ่มเป็นต้นไปนะบอกว่า stream ทุกวันก็ไม่ได้ด้วยทุกคนนะเพราะหยุดมา2วัน3วันละแต่ยังไงเดี๋ยวเจอกันครับผมนะสำหรับวันนี้ครับลงคลิปเสร็จประมาณทุ่ม2ทุ่มเจอกันแน่นอนนะครับคลิปนี้ไปทุกคนครับไปดูไฮไลท์การเล่นกันนะครับ